สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับเคนะคะ ที่สวนภูทิพย์ธารา มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเคจะพาไปดูว่าผลผลิตที่สวนนะมีกี่รุ่นบ้างนะคะ แล้วก็รวมถึงว่าผลผลิตของเรามีอะไรที่เตรียมไว้สำหรับต้อนรับลูกค้าที่จะมาเที่ยวชมสวนด้วยนะ ตามเคมาดูเลย อันนี้ที่เคพามาดูนะคะ เป็นดอกทุเรียนรุ่นที่สามก่อนจะติดลูกค่ะทุกคน เดี๋ยวเคอาจจะพาไปดูรุ่นที่ติดแล้วนะคะ ถ้าใครอยากรอชิมทุเรียนอร่อยๆนะคะ ตามเคมาได้เลยค่ะ มาเร็วมาเร็ว ที่พี่ๆเห็นกันนะคะ เป็นดอกรุ่นที่สองนะคะ ตอนนี้ติดลูกเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเคจะพาไปดูดอกรุ่นแรกที่พร้อมจะให้ผลผลิตและรวมถึงพี่ๆจะได้ทานนะคะ ในช่วงเดือนเมษายนที่จะถึงนี้นะคะ ตามเคมาได้เลย และนี่เป็นรุ่นแรกของที่สวนนะคะ ที่พร้อมจะเก็บได้ในเดือนเมษายนนี้แล้วค่ะ พี่ๆท่านใดที่รอนะคะ ทุเรียนจากสวนภูทิพย์ธารา สดๆจากสวนอร่อยๆจากสวนแบบนี้นะคะ พี่ๆอย่าลืมกดติดตามสวนภูทิพย์ธาราไว้ได้เลยค่ะ ช่องทางตามข้างล่างนี้เลยนะ